พบกับการอบรมรูปแบบใหม่ จากบริษัทฝึกอบรมและสัมมนาธรรมนิติ อบรมออนไลน์ Virtual Training ผ่าน Facebook Live ทุกองค์กรต้องการคนที่เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพ มีความโดดเด่นและไม่หยุดนิ่ง ผู้ที่จะประสบความสำเร็จในการทำงาน จึงต้องเป็นผู้ที่มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พบกับหลักสูตร เทคนิคการพัฒนาตนเองเพื่อการพัฒนางานอย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรนี้จะพาทุกท่าน ค้นหาแนวทางและจุดเริ่มต้นในการพัฒนาตนเอง ทำความเข้าใจถึงการวางแผนพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ สร้างแนวคิด ปรับเปลี่ยนมุมมอง ทัศนคติ และเสริมสร้างลักษณะนิสัยของการทำงานแบบมืออาชีพ เนื้อหาเข้มข้นใช้ได้กับการทำงานจริง บรรยายโดย ดรจรีพรโชติพิบูลทรัพย์ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ บรรยายให้กับหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน พบกันในวันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที อัตราค่าสัมมนา ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสำหรับสมาชิกวารสารธรรมนิติในราคา แปดร้อย บาท ทุกหนึ่งที่นั่งการเข้าอบรม รวมสมทบทุน หนึ่งร้อย บาท เพื่อซื้อแมสให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของรัฐ พิเศษสุด เข้าอบรมหลักสูตรนี้เพียงกดไลค์ กดแชร์ ผ่าน Facebook ของท่าน โดยเปิดเป็นสาธารณะ พร้อม capture หน้าจอส่งมาทาง inbox รับส่วนลดทันที ห้าสิบ บาท สำหรับลูกค้าที่เคยอบรมผ่าน Facebook Live รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท จองอบรมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ กด หนึ่ง อบรมเสมือนจริง เป็นส่วนตัว เรียนง่าย สอบถามได้ระหว่างเรียน กับธรรมนิติ Virtual Training